ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ มูลค่ารางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท รางวัลเลขท้ายสองตัว มูลค่ารางวัล สองพัน บาท เลขที่ออก ได้แก่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล มูลค่ารางวัลละ สี่พัน บาท ได้แก่ สองแปดห้า สองแปดห้า และ สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวมีอยู่สองรางวัล มูลค่ารางวัลละ สี่พัน บาท ได้แก่ แปดสองสี่ แปดสองสี่ และ หกแปดห้า หกแปดห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีอยู่สองรางวัล มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสน บาท ได้แก่ ห้าห้าแปด หกเก้าเก้า ห้าห้าแปด หกเก้าเก้า และ ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์หนึ่ง นี่ก็เป็นรางวัลสำคัญสำคัญนะครับ ของผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนรางวัลที่สองนะครับ มีอยู่ห้ารางวัล มูลค่ารางวัลละ สองแสน บาท รางวัลที่สาม มีอยู่สิบรางวัลนะครับ มูลค่ารางวัลละ แปดหมื่น บาท รางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัล มูลค่ารางวัลละ สี่หมื่น บาท และรางวัลที่ห้านะครับ มีหนึ่งร้อยรางวัล มูลค่ารางวัลละ สองหมื่น บาท ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆตรวจนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน หรือว่าจะให้ลูกให้หลานนะครับ ตรวจให้ก็ได้นะครับ ตรวจผ่านแอปพลิเคชันกองฉลาก หรือจะตรวจผ่านแอป Google ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าตรวจหวย งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แค่นี้ก็ตรวจได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ กับผลการรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดต่อไปสำหรับงวดนี้โชคดีมีชัยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ